อ๋อ
ตัวแรกตัวที่สองแรนดอมนะ
ได้ครับพี่
กติกากติกาการแก้มือวันนี้ตัวแรกเลือกได้ตัวที่สองต้อง random เท่านั้นแล้วก็ตัวที่สามเลือกได้ครับ ไหนดูซิ เล่นกัน3 ใน 5ใครชนะครบ3ครั้งก่อน แจก50
ได้ครับพี่พี่ครับผม เปิดส่งครับได้
ส่วนฉันก็เนียสไง ไหนตัวกลางของแต่ละคน
โอ้ยกูได้ผู้กล้าใดว่ะ
โอ้เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเล่นลูฟี่ไม่เป็น
ไอ้เนี่ยได้ตัวเล่นเป็นได้ผู้กล้าใด
<laughs> ห้ามข้าม cutscene นะห้ามข้าม cutscene นะ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
คำเฉพาะตอนพูดจบแล้วอ่ะเลย
เออพอพูดจบแล้วก็กดข้าม
รอให้ไม่ต้อง โอ้
เออเนี่ยกดได้เลยเนี่ยพูดจบแล้ว
พุ่งเข้าอยู่ท้า
นะภาคมันๆด้วยภาคมันๆด้วย
อะไรวะกูไม่รู้จะฟังอะไรพี่
เอาก็เดี๋ยวมึงเจอกูไปไหนมานี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่สวย
เออนั่นแหละแบบน้องซิงอ่ะ
ล้ำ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 อู้
เออภาพนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยกูโดนล้ำกูโดนล้ำ
ภาคแบบน้องซิงจะได้มัน
มึงโดนกูเด้เออ
อันนี้
หนานี้
อ่าสแลป อันนี้
อ้าว
นี่ไง
เจนี่ มานี่เลยพี่
ดราก็นี่ โอโรด
สวัสดีครับ
เฮ้ย
โดน
โดนอควาแอโร่
อ๋อกูโดนซ้ำ กูโดนซ้ำศพกูโดนซ้ำศพ ดาบมาแนวนี้
โอ้ ย มานี่
ในแต่ละรอบเราจะเล่นกัน3เม็ดนะฮะ
ไม่ยัง
อันนี้คือคนที่มีฝีมือดีที่สุดในเพจนะฮะมาตีกัน มาดูกันว่าใคร
อืม
จะได้รางวัลอัดฉีดไป
เฮ้ย
โอ้ไอ้เย้ยไม้ตายรับตระกูลเคนเนดี
ไม่
เฮ้ย
โอ้ไม้ตายรับตระกูลเคนเนดี
เอ้ย
มานี่ดิ เทเลฟูเด้
อืม
โอ้โอ้
โอ้
ยิงมา
เอาจุด CC ไปแดกเออเอาจุด
เดือนกันหัวคม
CC ไปแดก
ไอหมอนี่
ไอ้หมอนี่แม่งเล่นปืน
เออ
ไอ้
เอ้
โอ้ย
ไม่รู้ว่า
ยไม้ตายรับตระกูลเคนเนดี
ยิโต้
โลกเป็นสี
เกสกาเคนโช
เบียวให้สุดเบียวให้สุดเบียวให้สุด
สวัสดีครับ อ้าวอ้าวอ้าววืดละเราอ่ะ
อยู่บล็อกอยู่เฮ้ย
วืดวืดวืด
โอ้ย
โอ้
มานี่
เออจอยหนึ่งจอยplayer หนึ่งอยู่ทางซ้ายนะฮะ
เคนโช
player สองอยู่ทางขวานะดูการกดจอยของพวกเขานะฮะ
ปิ้ว
เฮ้ย
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ย หลบไปแล้วหนาวอ่ะ
มานี่
เก่งเจ๋งมาจากไหนวะเออเก่งเจ๋งมาจากไหนเก่งเจ๋งมาจากไหน
อีโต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  อีไร อีโตกา
โดนล้ำโดนล้ำอีกแล้วโอ้ย
โอ้อะไรนะอิโซเกะ ไม่ใช่
อีกา
ไปแล้ว
โต
หยุดมุกเกๆได้ไหม
โอ้ย
เจาะเจาะ
ขนโอเทแล้วกัน โยนไหม
ไม่ไม่ไม่หยุดอยู่ตรงนั้นก่อน
โอ้ย
yeah
อ้าว
นี่ไง แหละ
โอ้
สวัสดีครับ
ดราก้อนิกโอล่า
อืม
ทับมือครับโดอ้าว
พาสปอร์ตแอโร่ เฮ้ย
เย้ยหลบแบบดิจิทัล เย้ยหลบแบบแอนะล็อกทีวีจอทีวีจอ
นี่แน่
แบน
มีประมาณเลย
หลบแบบทีวีจอนูน
ดาบผู้กล้าใดยังไงล่ะ
เอาละครับตอนนี้ครับเป็น0-2แล้วนะฮะทาง player 2ใคร
โอ้
player 2นะนอนซิงใช่ไหม
เอาสิ่งเทสอง
นอนซิง player 2นำอยู่นะฮะอุ้ยหลบแบบดิจิตอล
ไปนู่นเลย
เปลี่ยนฉากอะไร
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะ สวัสดีครับการเบรกไปที
โอ๊ยก่อแตก
ระบำดาบ โอ้ยเอา
นี่ไง มันจุดซีซีกันเถอะ
หมอนี่
โอ้ไวลิด้า
ระบำที่หนึ่ง
คิคิ
กิโล
โอ้เสาแสงนี่คือที่มาของคำว่าเสาแสง
โร่ อืม
ยิง จุด44ถ้าเป็นเกมอื่นอาจจะบอกว่าลูกเก้าคือคำตอบแต่เกมนี้จุด44คือคำตอบครับ <laughs> เอาจุด44ไปแดก มีตัวตนกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวใคร
มีตัวตนกันไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่มีครับพี่ นาคานวเสียน
โอ้ย
เข้าหน้าไป สวัสดีครับเฮ้ย
เย้ย
อ้าว
ผู้กาได ฟอร์ดแอโร่ โดนพี่
โอ้ยโดน โดนละเออ
มึงชักดาบทำไม มึงชักดาบแล้วเก็บเข้าฝั่งแล้วต่อยแล้วก็ชักดาบฝั่งมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
ไม่รู้ผู้กาใด
ทำไปทำไมเพื่อที่อะไรมันเท่เออเท่จริง
วันนี้
หนึ่งประตู
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยจุด 44โอ้
เปียง นี่นะ
อ่าโดนเฮดช็อต
โหจุด 44 จุด44เอาไปเด็ก โอเคครับเป็น PS2 นะครับได้มา1แต้มก่อนนะฮะขอเพิ่มกติกานิดนึงนะครับไปที่หน้าเลือกตัวเลย
ครับผม
ครับผม
อ่ะ
ขอเพิ่มกติกานิดนึงนะฮะเนื่องจากว่า มีคนได้แต้มไปแล้ว1เม็ดเพราะฉะนั้นนะฮะ ฝ่ายที่ตามอยู่ให้สิทธิ์เลือกครบ3ตัวแต่อีกคนหนึ่งยังต้องแรนดอม1ตัวเหมือนเดิมครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ได้ครับผม ได้ครับพี่ดีครับนาย
ก็ถือมันเล็ก
แน่นอนว่าตัวที่2ต้องแรนดอมเท่านั้นนะฮะ ตัวที่3ให้เลือกยังให้เลือกอยู่ แต่ถ้าเกิดกรณีโดนนำ0-2ให้เลือกแค่ตัวแรกตัวเดียว2ตัวหลังต้องแรนดอมส่วนอีกไอคน
วาย
0ให้เลือก3ตัวเลย
มา
โอ้โหซาโบกูเล่นท็อปแบบไม่เป็นซะด้วย
อาโบ เนี่ยชอบวัยรุ่นชอบแบบ
Cutscene cutscene อ๋อ
อื มอย่า
เป็นสแตนกันได้น้อง
ไหนเบียวดิเบียวดิ
นานนานทีเนาะเอออ่ะลิ้น
ทำงานเป็นทีมบ้างก็ไม่เร็ว
ถอยไปการเองไอ้น้อง
ถอยไป กูเอง
กูเอง
กูเอง เย้ย โอ้ยพลังของสแตน
คืออะไรนะ
โอ้ย
พลังของสแตนนี่มัน
โดนละ เทวีสุริยา
โอ้ยเอามาเลย
บิม
เออ ไหนนี่
เคาน์เตอร์
เอาแป๊บกู
อ้าวคุณลืมกดต่อ
เฮ้ยขวาหน่อยเอาท่อไปไม่กิน
โอ้ยเลือดฟ้า
คาถานี่มัน
เห็น
โอ้ย สวัสดีครับปู
ไหนนี่
ทุ่ง
โอ้ยปูไม่มีสองรอบ
อืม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 เรามาดูพลังแตกต่างกันเลย
เอามาเจอ
ของผู้ใช้สแตนตัวใหญ่อะ
อะไรตัวใหญ่อะไร
โอ้ยหมัดสายฟ้าทันเดอร์พัน จ้าเอ๋ตัวเอง
สวัสดีครับพี่ สบายเดี๋ยวนี้แหละ
ว้า
ท่าน
เอาไป
ท่านผู้เจริญ
โอ้ ย
ตั้งใจก็มีจี
ท่านผู้เจริญ ผู้มาซึ่งไปด้วยปัญญา ไหนนี่
นี่แน่
โอ้ย โดนท่านผู้เจริญเข้าไปแล้ว
โอ้หนานี่
ท่านผู้เจริญทำยังไงท่านผู้เจริญ
นี่ไง
เอาเฮ้ย
เอ้ย
ว้าว
ท่านผู้เจริญ <laughs> โอ้กลิ้งเลย
ท่านผู้เจริญ
ขวาคอ มานี่ขวาคออีก
โอ้ยขวาขอกู
ท่านผู้เจริญอีกแล้ว ไหนนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่ออก
เข็น
เบียวเยอะเบียวเยอะเพื่อความส้นุกของคนดูเบียวเยอะ
โอ
กูเปลี่ยนตัวก่อน
มานี่ นี่คือพลังจากเอส
อ่ะ
นี่มึงโดนพลังเอสกู นี่
อย่า
แรงไหม
นี่ไงกูสแปม
โอ้
มานี่
พันหนึ่งเลย
กูเล่นมาดาราอยู่
สวัสดีครับ
อาทุ่ม มานี่มานี่
โอ้ย
ตัว
เรามาโอ้ยคาถาทราย
โอ้ยเฮียโดนธรณีสูบ
โอ้โอ้โอ้
ไปเลย
เฮ้ยเด็กกระโปรง เอาเด็กกระโปรงมาตู้แล้วเหรอ
เย้ย
ถุงอุ้ยอุ้ย
โดนเด็กกระโปรงเลยแล้วพี่
นี่ไงเด็กกระโปรงเหรอ สมา
นี่เนี่ยปลาแม่งเลย
เย้ย อีโอ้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 ย
ระวังหลัง
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโบโลโตแม่งโอ้ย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 
โบรุโตะพุ่งมามานี่คว้าคอ
โอ้อะไรวะไอ้เหี้ย
เอื้อ
นี่ไงโจ
โอ้ยเย้ย
ภาพตัดไอ้เหี้ยคุณภาพตัด
โดนหมัดตรงท่านผู้เจริญเข้าไป
แจกวาร์ปเอาวาร์ปหน่อยไหม
โอ้ยไม่เอา
เอื้อ
เฮ้ย โอ้ยไม่ทัน
ขวาขวา
อ๋อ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 
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยผลทราย การล็อกนี่หว่า
อืม
อาทุ่ม ไม่ถึงเว้ย
คาราตาย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โดนดูดโดนดูดโดนคว้า
โอ้ยโดนล็อกโอ้ยโอ้ย
โดนดูดแล้วโดนคว้า
โอ้ยกระตุก
โอ้ฝนทรายฝนทราย ไม่ใช่ฝนทรายดิฝนตก
โอ้ยโอ้ยโดนน้ำโดน
ไม่นะ นอนซิงอีกเม็ดเดียวก็จะ2-0แล้วอีกแค่เม็ดเดียว
นี่ นี่นะ กรงเล็บมังกร
บอกได้มาก่อนเลยเพอเจอร์
โอ้อะไร
ไม่มีเท่หรอกนะไอ้น้อง
คาถาเรียกน้ำเหรอโอ้
นี่ยังหาเรื่องตายนะฮะ
โอ้ยเหี้ยชันเลยนะ
คาถาเรียกทราย เย้ยอยู่ๆก็นึกถึงคุสกะ
โอ้ย
คนละเกมคนละซีรีส์ ทุ่ม
อะไรคุสกะอันนี้อะไรคุสโร่
What the fuck
มา โดนสแตนยักษ์พี่หน่อย
โอ้ย
เฮ้ยนี่มัน
นี่ไง
เพื่อ
ร่างอวตารติดอาวุธเดี๋ยวคนละเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเลือก
โอ้ย
มึงไม่เอาบอลมาด้วยเลยล่ะ
ขาทุ่ม
ปิ้ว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 
เย้ย
สวัสดีครับพี่
นี่บอก
โว้ยไอพวกกันหาง
นี่แน่
กูก็มีเหมือนกันร่างอวตารอ่ะติดอาวุธ
<laughs>
ติดอาวุธ
โอ้ยพูดถึงว่าสุสานไฟ
ปราสาททรายเจดีไหนเนี่ยโอ้โห เย้ยหลบได้หมดเลย
โอ้ยโอ้ไม่
เออ มันมาแล้วไอ้ยอุ้ย
เอากูยิงไปไหนเนี่ย
นี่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  พลังของอุจิวะมาดาระคนนี้แหละ
นี่แน่ โอ้ยอย่ามาแก็บกูอีกแล้ว
มานี่ คว้าคอหน่อย
อย่ามาแก็บกู
คืออะไรนะ
นี่กูไม่ขึ้นใส่หน้า
โอ้ย
เยอะ
โอ้กันอยู่เนี่ย
<laughs> รู้แต่กูจะใช้เดี๋ยวกูไม่มีโอกาสใช้
กันอยู่ไอ้น้อง
ไม
คว้าคอหน่อย
่อุ้ย ท่านผู้เจริญขอคว้าหน่อย
วับ
คว้าอะไร
<laughs> ขอคว้าท่านผู้เจริญ
คว้าอย่างนี้เลย
ว้า
คว้าท่านผู้เจริญ
กูเจริญแจกว้าว
2-0 กันไปแล้วนะครับสำหรับนนซิง
เชียโล
ไอ้หมอนี่ มันบังอาจเก่งเลย
เลือกตัวไหม
เอาละครับกติกาสำหรับ2-0ได้เริ่มขึ้นแล้วเด็กชายรามี่จะได้เลือก3ตัวส่วนนนซิง2ตัวแรกต้องแรนดอมเท่านั้นแล้วไปเลือกตัวที่3นะฮะ
บ้าหน่ะนะ นี่ฉันแพ้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยแต่รอบนี้เขาแรนดอม2ตัวเลยนะ
เอออาจจะได้แบบตัวผู้หญิงหมดเลยเงี้ย
อืม
หรืออาจจะ
ตัวที่เล่นไม่เป็น
ได้เบียวท่านประธานก็ได้
อืม
ต้องเอาให้ได้แล้วรอบนี้ไม่ชนะคืออดแล้วนะคลิปสั้นมากเลยนะ
คือเน่า
คิดโคตรสั้นเลย เฮ้ยผมรู้แล้วเอาตัวอะไรมาแบกผมตัวนี้แหละ
อ่ะสุ่มสองตัว โอเคแล้วตัวสุดท้ายก็คือ
ชายคนนี้แหละพี่ที่เอามาแบกผมได้เสมอ
โคตรเกลียดนะ
และสองตัวแรนดอมก็คือ
ไม่ว่าใครเล่นผมก็ยังเกลียด
เฮ้ยเรียบร้อยกินพี่เล่นเป็นคู่เลย
โอ้โห ย้ายมันได้เปลี่ยนตัวย้ายมันได้เปลี่ยนตัว
ไม่ต้องไป
อินดูโลที่แข็งที่สุดของพี่ไอ้น้อง
โอ้ เซนเซย่ามาเอง
โดนอะไรผมจะมาได้ขาดชุบบึบบึบเลย
เออจะไหนจริงก็เข้ามาไอ้น้อง
อืม
โลของพี่นะแข็งแกร่งที่สุด
มาเลยดีกว่า
อย่างนี้ หมัด
โอ้ย
โอ้ย
มังกร
เย้ยลาก้อนพัน
หนาขาดมันเตียน โดนกูฟาดแน่
เอ้ย เบจิต้า
นี่ไง
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เวจีตาอืม
โอ้
อาริจิโฮ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
งงงงงง จังหวะนี้งงกันหมด อะไรไว้ไม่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 อะไรสุดเลย
เดี๋ยว
โอ้ย นี่เตะเลย
โอ้ โอ้ยเจ็บเจ็บ
ขอปั๊บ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  สวัสดีครับ
เออ
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
รออะไรเรา
การ์ดไง
เขาไม่เขาไม่ยอมเอามือปืนออกมาว่ะต่อให้ว่ะ
การ์ดไง กาลิโฮ
เอออ้าว
นี่
เออตีวืดไอเฟรมเออโดนไอเฟรมไอเฟรม
บาคาเม โล ข้างล่าง
โอ้โอ้โอ้ยเหี้ยแม่งลุมแม่งลุมเออแม่งลุมว้า
เคาน์เตอร์
เอาละไปน้องแปด
โอ้ยอย่าโดนไอ้เหี้ยโดนข้าง
อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ตัวสลานเลย
จอบอเฉย
เออ
จอบอก็ตามไปในเกมนี้
เฮียเฮียอืม อืม
เกลียนกู
มาจริงจังดีกว่า
จะ
ราคาต้องเสียน
เยอะ
โอ้ย
เอ้ยโอ้
อืม นี่นะ อืม
เย้ยมือปืนคนนี้มัน เย้ย
โอ๊ย
นี่แน่
เกิดอะไรขึ้น ชักปืนเออ
อีกแล้ว จริงไหมล่ะ
โดนเล่นช็อตเอ้ย แปลงร่างต่อหน้าแม่ง
เอ้ยเอ้ยหลบแบบดิจิทัล
นี่บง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 
โอ้โอ้โอ้
หลบได้อย่างนั้นเหรอ
อะไร
เปลี่ยนตัวพอดี
เพลงดับไปยุ่ง มังกรบิน
เออ
โอ้
อ้าวหันหลัง
อ้าว
โอเท
เฮ้ย นี่มัน
มีแล้ว
กัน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 ไม่สนไม่สนไม่สนกัน
งั้นก็ ช็อตศอกช็อตลอง
โอ้ย
เม็ดสุดท้ายแล้ว
กูโดนเกียน
นอนซิง
กูโดนเกียน
เม็ดนี้ถ้านอนซิงชนะเขาก็จะ
นี่ นี่แน่
จบเกมทันที
โอ้ย
แหมแม่ง
โดนเกียน
ไม่ทำไมมันจบเอง เฮ้ยแล้ว ไอ้โธ่
นี่ไงกูสวน
ก็ไม่โดน
นี่นี่ฟ้าเข้าไป
โอ้ยมันใช้คนเดียวเสียบแค่มือนึงเนี่ย
ไอ้โธ่ ไปหน่อย
โอ้ย ตาเฮียนี่แม่ง
เดี๋ยว ขอดอกเดียวโอ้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 
โอ้ยมันรัวมันรัว โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อืม
ขอทีเดียวเบจิต้าขอทีเดียว
หลามเต้นกัน
เบจิต้าขอทีเดียวเท่านั้น ทีเดียวเอง อ้าวไม่ใช่แล้วเหรอ
เอานี่ไปกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่แดกไม่แดก
โอ้ยโอ้ยเหี้ย RPG นิ่งมาก
ไอ้ก็
ลูกก้าว
โอ้ย
เอาจุด44ไปแดก
โดนยิงหัวก็พี่
งั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยโดนนาม่าแน่ไม่ยิงเด็ก ไม่ยิงเด็ก
กูเนี่ยแหละ กูเนี่ยที่
โอ้
โอ้ย
พารากอนเนี่ยแหละกูเนี่ยคนที่สอง
โห ไอ้หมอนี่ อย่างนี้ต้องแจ้งอย่างนี้ต้องแจ้ง โอเคจบจบจบน้อนซิงได้รางวัลไปครับผม